สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผม มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เราก็จะมาต่อจากความเดินตอนที่แล้วนะครับของสุดยอดยีนนะครับ สุดยอดยีนตอนที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก อาณาเขตแห่งภูเขา ปั้ง หมัดของหานเซิน และกรงเล็บของแมลงครึ่งเทพปะทะกัน กรงเล็บที่เหมือนกับใบมีด ข่วนชุดเกราะของหานเซิน และสร้างเป็นรอยบางๆไว้บนชุดเกราะ แต่ทว่าชุดเกราะไม่ถูกทำลาย ส่วนหมัดของหานเซินมีพลังไม่พอที่จะชกกรงเล็บของเจ้าแมลง เจ้าแมลงส่งเสียงกรีดร้องแปลกๆออกมา ร่างกายของมันก็แวบด้วยแสงสีม่วง พร้อมทั้งทิ้งภาพติดตาเอาไว้ขณะที่มันเคลื่อนที่ กรงเล็บสีแดงม่วงกระหน่ำเข้ามาใส่หานเซิน กรงเล็บฉีกผ่านช่องว่างมิติอย่างง่ายดาย และพุ่งเข้ามาถูกตัวของหานเซิน พวกมันสร้างรอยขีดข่วนจำนวนมากไว้บนชุดเกราะตรงเสวียน แต่รอยขีดข่วนเหล่านั้นหายไปอย่างรวดเร็ว ดราก้อนวันและคนอื่นๆ จับตามองหานเซินอยู่ ถ้าเกิดหานเซินถ่วงเวลาแมลงวันครึ่งเทพนั้นไม่ได้ พวกเขาก็จะทิ้งการต่อสู้และหนีไป แต่เมื่อพวกเขาหันมามอง พวกเขาก็พบว่าหานเซินกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตระดับครึ่งเทพแบบซึ่งซึ่งหน้า ถึงแม้เขาจะเป็นฝ่ายที่ถูกไล่ต้อน แต่มันก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งที่แมลงครึ่งเทพไม่สามารถเจาะทะลุชุดเกราะของเขาได้ เขาเป็นระดับราชันขั้นแรกจริงๆอย่างนั้นหรือ ดราก้อนเอสคิด แม้แต่ร่างกายของมังกรทองที่ไร้เทียมทานของเขา ก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตระดับครึ่งเทพได้ ในทางกลับกัน หานเซินดูจะได้รับการโจมตีจากแมลงครึ่งเทพได้อย่างง่ายดาย หานเซินไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร แต่นั่นไม่ได้เป็นเพราะความแข็งแกร่งของชุดเกราะตงเสวียน มันเป็นเพราะความจริงที่ว่าชุดเกราะตงเสวียนนั้นทนทานอย่างมาก เพียงแค่เป็นระดับราชันขั้นที่หนึ่ง พลังป้องกันของมันก็จัดอยู่ในระดับสูงสุดของชุดเกราะระดับราชัน แต่พลังป้องกันในระดับนั้นยังไม่เพียงพอที่จะทนการโจมตีของสิ่งมีชีวิตระดับครึ่งเทพ พลังของอาณาเขตภูเขา คือเหตุผลที่แท้จริงของเจ้าแมลงไม่สามารถทำอะไรหานเซินได้ อาณาเขตแห่งภูเขาหอยสัง เป็นอะไรที่พิเศษ มันไม่ได้เพิ่มพลังให้กับหานเซินหรือลดพลังของคู่ต่อสู้ มันเพียงแค่ถ่ายโอนพลังงานเท่านั้น อย่างแรก อาณาเขตภูเขาจำเป็นต้องใช้สื่อกลาง และสื่อกลางไม่สามารถเป็นร่างกายของผู้ใช้ได้ ขณะที่เจ้าหอยสังใช้เปลือกของมันเป็นสื่อกลาง หานเซินก็ใช้ชุดเกราะตรงเสวียนของเขาเป็นสื่อกลาง ภายใต้ผลของภูอาณาเขตภูเขา พลังที่โจมตีมาถูกสื่อกลางก็จะถูกดูดซับไปโดยสื่อกลาง มันเป็นเหมือนกับโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ พลังของแม่น้ำสามารถบดขยี้สิ่งต่างๆได้มากมาย แต่อาณาเขตภูเขาสามารถดูดซับพลังนั้นและนำมาใช้สำหรับสิ่งอื่น นอกจากว่าพลังของคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่ง พอที่จะทำลายอาณาเขตได้ ไม่อย่างนั้นการโจมตีทั้งหมดก็จะไม่เกิดอะไร ความจริงแล้วมันยังช่วยเสริมพลังป้องกันให้กับสื่อกลางอีกต่างหาก แต่อาณาเขตภูเขามีข้อด้อยอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือพลังที่ถูกดูดซับเอาไว้โดยสื่อกลาง ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีที่ส่งกลับคืนไปสู่ศัตรูได้ อย่างที่สอง ยิ่งสื่อกลางดูดซับมากเท่าไหร่ แรงกดดันที่มันต้องรับก็มากขึ้นเท่านั้น ถึงแม้มันจะไม่สามารถบดขยี้ร่างกายของหานเซินได้ แต่มันก็ทำให้เขาเคลื่อนไหวได้ช้าลง หลังจากใช้อาณาเขตภูเขา หานเซินก็สามารถป้องกันการโจมตีที่รุนแรงได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเขาต้องวิ่งหนีหรือโจมตีกลับ เขาก็จะเชื่องช้าเกินกว่าที่จะทำแบบนั้น โชคดีที่สถานการณ์ในตอนนี้ หานเซินไม่มีความจำเป็นต้องฆ่าแมลงระดับครึ่งเทพ ทั้งหมดที่เขาต้องทำก็คือถ่วงเวลาเอาไว้ด้วย จนกระทั่งดราก้อนวันฆ่าแมลงระดับครึ่งเทพอีกตัวได้ ด้วยเหตุนั้น หานเซินจึงเลือกใช้อาณาเขตนี้ อาณาเขตภูเขามีประโยชน์ของมัน ถึงแม้อาณาเขตของเจ้าแมลงยังดึงดูดพลังจากหานเซินแต่มันก็ดูดเพียงพลังที่ถูกกักเก็บเอาไว้โดยสื่อกลางเท่านั้น มันเท่ากับว่าเจ้าแมลงดูดซับพลังของตัวเองกลับคืนไป ทำให้อาณาเขตของมันไม่มีผลอะไรต่อหานเซิน แมลงครึ่งเทพโจมตีใส่หานเซินอย่างบ้าคลั่ง ในตอนแรกหานเซินพยายามจะหลบ แต่ไม่นานเขาก็ล้มเลิกความพยายามที่จะโจมตีแมลง มุ่งเน้นไปที่ชุดเกราะตรงเสวียน และพลังที่มันใช้ก็เริ่มอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดแล้ว มันก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับหานเซินได้ แต่ตอนนี้ชุดเกราะตรงเสวียนของหานเซินสะสมพลังของเจ้าแมลงเอาไว้เป็นจำนวนมาก เขาเคลื่อนไหวได้ช้าลง จนแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะตอบโต้เจ้าแมลงครึ่งเทพ ดราก้อนเอสและคนอื่นๆดูอึ้งไป พวกเขาเห็นหานเซินลอยตัวอยู่ในอวกาศ ราวกับว่าเขาไม่กังวลแม้แต่น้อย เขาเมินเฉยต่อการโจมตีของแมลงระดับครึ่งเทพ ราวกับว่าพวกมันไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าสะกิด อาณาเขตที่มีผลดูดพลังของเจ้าแมลง ก็ดูจะไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน พลังชีวิตของเขาไม่ได้ดูอ่อนแอลงไปเลยแม้แต่น้อย ดราก้อนเอสและคนอื่นๆ สามารถบอกได้ว่าอาณาเขตแสงสีฟ้าของหานเซินกำลังทำอะไรบางอย่าง ดูเหมือนกับว่าเป็นเวทมนต์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อเห็นแบบนั้น ดราก้อนวันก็รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เขากังวลว่าหานเซินจะไม่สามารถถ่วงเวลาแมลงระดับครึ่งเทพได้ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอีก ดราก้อนวันก็ใช้สมาธิทั้งหมดไปกับการจู่โจมแมลงระดับครึ่งเทพอีกตัว ขณะที่หานเซินปล่อยให้ตัวเองถูกโจมตี เขาก็สังเกตเห็นว่าดราก้อนเอสดูย่ำแย่ เขาส่งการโจมตีอย่างเฉยชาออกไปทางแมลงที่ล้อมรอบดราก้อนเอสอยู่ และดึงความสนใจของพวกมัน ไม่กี่วินาทีต่อมา หานเซินก็ต้องรับการโจมตีจากแมลงระดับครึ่งเทพหนึ่งตัว และแมลงระดับราชันอีกหลายสิบตัว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังอยู่ในสภาพดี ดราก้อนเอสและคนอื่นๆ จ้องมองเขาด้วยแววตาที่เบิกกว้าง โว้ว นั่นมันการป้องกันแบบไหนกัน นั่นมันสุดยอดไปเลย หานเซินรู้สึกเบื่อเป็นอย่างมาก เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรจากการถูกโจมตีก็จริง แต่ความเร็วของเขาลดลงอย่างมาก ตอนนี้เขาเคลื่อนไหวเหมือนกับหอยทาก และการจะหนีไปจากที่นี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีก เราควรมอบวิญญาณอสูรนี้กับให้กับหวังฮวี่ เขาเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นกระสอบทราย เขาจะดึงดูดความสนใจของศัตรู ขณะที่เราโจมตี มันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ หานเซินคิด และรู้สึกพึงพอใจกับไอเดียที่ผุดขึ้นมาอย่างกระทันหันนี้ เนื่องจากหานเซินดึงความสนใจของแมลงจำนวนมากเอาไว้ ดราก้อนเอสและคนอื่นๆ จึงเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น ส่วนดราก้อนวันและแมลงระดับครึ่งเทพก็ยังคงอยู่ระหว่างการต่อสู้กัน หานเซินรู้สึกเบื่อ ดังนั้นเขาจึงหันไปมองการต่อสู้ของดราก้อนวัน หานเซินรู้สึกชื่นชมในความสามารถของเผ่าดราก้อน ศัตรูของเผ่าดราก้อนวันเป็นระดับครึ่งเทพเหมือนกัน แต่เจ้าแมลงก็เป็นฝ่ายที่ถูกอัดจนเละ และมันก็จะตายในเร็วๆนี้ ขณะที่ดราก้อนวันสู้กับเจ้าแมลงระยะประชิด อาณาเขตของมันก็ดูจะไม่มีผลอะไรต่อเขาอีกด้วย ขณะที่หานเซินกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เขาเห็นดราก้อนวันชกทะลุเข้าไปที่สมองของแมลงครึ่งเทพ แต่ทว่าถึงมันจะสูญเสียสมองไป เจ้าแมลงก็ยังคงไม่หยุดต่อสู้ แต่ด้วยการโจมตีอีกไม่กี่ครั้ง ดราก้อนวันก็ฉีกร่างกายของเจ้าแมลงเป็นชิ้นๆ และทำให้มันหยุดเคลื่อนไหวในที่สุด หลังจากที่ดราก้อนวันฆ่าแมลงระดับครึ่งเทพได้แล้ว เขาก็บินมาทางหานเซิน เขาจะฆ่าแมลงระดับครึ่งเทพอีกตัวที่หานเซินถ่วงเวลาอยู่ เมื่อดราก้อนวันเริ่มต่อสู้กับแมลงตัวนั้น มันก็ช่วยบรรเทาแรงที่กดดันหานเซินลงไป หานเซินเลิกใช้อาณาเขตภูเขา เพื่อที่จะได้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้น แมลงระดับราชันไม่ได้เป็นภัยอะไรต่อหานเซิน เขาใช้ศาสตร์ตงเสวียนเคลื่อนตัวผ่านฝูงแมลง แมลงระดับราชันไม่สามารถทำอะไรเขาได้แม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นหานเซินก็พบโอกาสที่จะจัดการกับมันทั้งสองตัว แต่เขาไม่ได้รับวิญญาณอสูร หานเซินทำให้แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในระยะโจมตีแมลงระดับครึ่งเทพ หลังจากผ่านไปสักพัก ดราก้อนวันก็สร้างความเสียหายที่บาดเจ็บสาหัสให้กับแมลงระดับครึ่งเทพได้สำเร็จ เมื่อเห็นแบบนั้น หานเซินก็รวบรวมพลังเอาไว้ที่เหรียญบนนิ้วมือ ขณะที่หานเซินใช้ Saving Money ตัวเลขบนเหรียญก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในจังหวะที่แมลงกำลังจะตาย หานเซินก็ดีดเหรียญที่มีหมายเลขสิบสองออกไป แมลงระดับครึ่งเทพที่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ตัวระเบิดด้วยแรงของ Saving Money ปัง ซีโนเจเนอิกคอ แมลงปีศาจระดับราชันกลายพันธุ์ถูกฆ่า ซีโนเจเนอิกถูกค้นพบ คุณได้รับวิญญาณอสูรแมลงปีศาจระดับราชันกลายพันธุ์ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ